สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้เป็น yamaha fino นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องท่านจะใช้เบอร์ไหนก็ได้ของผมใช้เป็นเบอร์สิบ สี่สิบยี่ห้อของ อะไรเนี่ยซิงค์นะครับ เอ็ม เจ็ด สี่ เอ ที นะครับ ก็ใช้ให้เหมาะกับรุ่นของรถตัวเองนะครับผมใช้เป็นสูตร เอ็ม บี นะครับ มันก็มีหลายสูตรนะสอง อันนี้ครับ ครีม อันนี้เอาไว้หนีบตรงที่เปิดจุกที่เราจะเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าบางทีเราบิดไม่ออกไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ อันที่สามก็คือตัวขันตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีแบบบล็อกก็สามารถใช้แบบไขควงธรรมดาก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ <laughs> อันนี้ครับ ที่รองน้ำมันเครื่องนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะครับ ก็สามารถที่จะหาภาชนะใดๆก็ได้ อันนี้ผมใช้เป็นแกลลอนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนกันอย่างไรครับ อันดับแรกครับ เรามาขันน้ำมันเครื่องกันก่อนครับ นั่นก็คือตัวถ่ายออกนะครับ ขันน็อตออก เหมือนรถยนต์เลย รถยนต์เราก็ต้องขันออกใช่ไหมครับ ก็ขันนะครับ อันนี้คือผมขันไว้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้มันออกแล้วนะ แล้วก็เตรียม ที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก็ต้องหามุมกันนิดนึงครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันไหลนะครับ ถ้าไหลแล้วหกงานเข้าเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่ เพราะว่าใช้อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ มีน้ำมันเครื่องไหมเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรดำ ดำมากครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันไหลไปนะครับ เดี๋ยวต้องหาของรองก่อนนะ อ่า โอเค ระหว่างที่เราปล่อยมันไหลเดี๋ยวเราต้องไปขันฝั่งที่เราไว้สำหรับเติมน้ำมันครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อมาแล้วก็มาขันตรงที่สำหรับที่เราจะเติมน้ำมันเข้านะครับ ต้องใช้ ครีมช่วยด้วยนะครับ เพราะว่า ใช้มืออย่างเดียวมันไม่ออกนะ หนีบนิดนึงแล้วก็หมุนครับ ถามว่าทำไมเราต้องเปิดด้วยข้างบนข้างล่าง เพราะว่าอากาศมันจะได้ถ่ายเทลงไปข้างล่าง เอ้ยด้านในนะครับทำให้มันไปดัน น้ำมันเครื่องที่ยังอยู่ข้างในออกนะครับ จึ๊บเรียบร้อยนี่ครับโอ้โหบอกเลยว่า เละเทะนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันไหลมาสักพักแล้วนะครับ ก็ได้เวลาปิดคืนนะครับ ก็คือขันใส่คืนนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะน้ำมันเครื่องที่ แม่งไม่เคยได้รับการดูแลเลยว่ามันเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เราต้องขันน็อตก่อนนะครับ สภาพน้ำมันเครื่องที่ไม่เคยได้รับการเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าดูจากสีนะแทบจะเป็นโคลนอยู่แล้วอ่ะ เออใช้รถมาประมาณปีถึงสองปี ผมไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย ซึ่งก็โชคดีนะที่รถมอไซค์ผมไม่เป็นอะไรนะครับ โอ้ไม่งั้นเห็นเละเลยดูดิ โคลนอ่ะ เออ ดังนั้นถ้าใครใช้ก็พยายามหมั่นเปลี่ยนนะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะ มันไม่ดีต่อสุขภาพของรถจักรยานยนต์นะครับ ทีนี้เราก็มาเติมน้ำมันเครื่องอันใหม่ลงไปนะครับ ก็ ใช้กรวยนะใช้กรวย หยอดลงไปเลย นะครับ นั่นก็แบบนี้เลยครับ ใช้จนหมดกระป๋องเลยนะครับ เพราะว่ารถมอไซค์เนี่ยใช้ทั้งหมด แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ หรือ แปดร้อย ซีซี แนะนำว่ากรวยนี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าไม่มีกรวยเนี่ย เราอาจจะเทได้ไม่ถึงนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปนะครับ เป็นนั้นเสร็จครับวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ